ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฌอพาทำค่ะ อี พี นี้เราจะพาทำดอกรักในสายหมอกนะคะ ชื่อหวานมากเลย แต่ว่าใช้ริบบิ้นไม่เปลืองเลยนะคะ ใช้ริบบิ้น สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีริบบิ้นนะคะ ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นของอ่าตาละคังนะคะ สีสีฟ้า จำนวนสี่เส้นนะคะ ตัดมาแล้วตัดปลายแหลมทั้งสองข้างเลยนะคะ ให้ได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็พับครึ่งนะ กรรไกรนะคะ แล้วก็เหรียญบาท แล้วก็แหนบนะคะ เผื่อสอดยากนะ หลังจากที่เราได้อุปกรณ์ครบแล้ว เราจะมาขึ้นฐานสี่กันเลยนะคะ เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น สองเส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สอง คล้องเข้าไปในเส้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นเอาเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะ แล้วกางเส้นที่สี่ออก ดึงเอาปลายของเส้นที่สามเข้ามาในช่องตรงกลางของเส้นที่สี่ จากนั้นเราจะทำการดึงให้กระชับเลยนะคะ เราจะได้ฐานสี่มาในลักษณะแบบนี้ เมื่อเราได้ฐานสี่มาแล้ว เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เราจะ เราจะพับหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ด้านบนพับลงมา หมุนนะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นพับลงมานะคะ จากนั้นหมุนนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น พับลงมาแล้วก็หมุน หยิบริบบิ้นลงมาหนึ่งเส้น เส้นสุดท้ายนะคะ สอดล็อกเข้าไปในช่องนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ กดให้แน่นนะคะ จากนั้นเราจะทำการพลิกกลับด้าน เพื่อที่จะทำกลีบด้านหลัง ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะหยิบเอาริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นนะคะ โค้ง โค้งปลายริบบิ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ
เปิดขอแน่ครับรถเกียร์ร้อยได้บ่
จากนั้น เราสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ในช่องด้านข้างนี้นะ
แบบพร้อมใช้บ่เกินจักหกเจ็ดหมื่นนี่ล่ะ
อันนี้นะคะ
หกเจ็ดหมื่นครับ
อ่ะ
หกหมื่น
เส้นที่สองนะคะ โค้งริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้
ครับ
นะคะ จากนั้นสอด อ่ะ เราได้มาแบบนี้แล้วเราจะหมุนมาอีกข้างหนึ่งนะคะ จับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะมาแล้วก็โค้งปลายริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องนี้ เอานิ้วชี้ประคองด้านหลังไว้นะคะ จากนั้นเราจะกด เส้นเดิม โค้งปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองในลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าช่องด้านข้างตรงนี้นะ แล้วก็ดึง หมุนนะคะ มุมที่สาม โค้งปลายริบบิ้นมาให้ได้ลักษณะเช่นนี้นะคะ แล้วก็สอด จากนั้นเส้นเดิม โค้งปลายริบบิ้น แล้วก็สอด หมุนมา มุมที่สี่ เส้นที่สี่นะคะ โค้งปลายริบบิ้นมา ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอด เส้นเดิม โค้งมา แล้วก็สอด ค่ะ พอเสร็จแล้ว เราจะได้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นพอทำด้านหลังเสร็จแล้วเราจะพลิกมาด้านหน้า เราจะมีริบบิ้นสองเส้น เส้นสั้นกับเส้นยาวกับเส้นสั้น เส้น เส้นยาวจะอยู่ด้านบน เราจะทำกลีบด้านบนก่อน เราจะพับหยิบเส้นสั้นขึ้นมานะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง กดให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดช่องตรงข้างนี้นะคะ ริบบิ้นจะมาโผล่ตรงกลาง จากนั้นเราจะดึง เราจะได้มาในรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ มุมถัดมา พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ พับเข้ามาตรง พับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้นเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดนะคะ จากนั้นเราจะดึง มุมที่สาม พับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นพับมาข้างหน้าให้ได้ลักษณะอย่างนี้ แล้วโค้งปลายริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราจะสอด หมดเส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้ โค้งมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่อง ด้านข้าง จากนั้นดึง แล้วกดให้กระชับ เราจะได้ ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำกลีบ ด้านในกันก่อน นะ หยิบริบบิ้น เส้นที่อยู่ เส้นนี้ เส้นนี้นะ พับไปด้านหลังแบบนี้ กดให้เป็นรอย อย่างนี้นะคะ พอได้แบบแบบนี้แล้ว พับอีกที พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ ม้วน ให้ได้ ในลักษณะเช่นนี้ นะคะ จากนั้นเราจะมาสอด ช่อง ตรงนี้นะคะ เราจะ ค่อยๆดึง ได้กลีบหนึ่งกลีบ เส้นถัดมา พับริบบิ้นไปด้านหลัง กดให้เป็นรอย แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง พับม้วนไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนอีกที แล้วก็ม้วนแบบนี้ พลิกแบบนี้นะคะ ให้ได้ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็สอด อ่ะ กลีบที่สอง กลีบที่สามนะคะ พับไปด้านหลัง กดให้เป็นรอย แล้วก็พับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วน เนี่ยค่ะ พลิกแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็สอด เส้นที่สี่ พับไปด้านหลัง นะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ม้วน แบบนี้ แล้วก็สอด นี้เป็นอันเสร็จนะคะ กลีบด้านใน จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นที่อยู่ด้าน ด้านล่างก่อนนะ ด้านล่างขวามือ พับมาด้านหลังแบบนี้กดให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นพับขึ้นไปข้างบน ให้ได้ในลักษณะอย่างนี้ แล้วโค้งมาแบบนี้แล้วสอดเข้าใต้ ใต้กรวยตรงนี้นะคะ ริบบิ้นจะมาทะลุด้านล่าง ช่องนี้ได้แล้วหนึ่งกลีบ กลีบที่สอง กลีบซ้อนที่สองพับไปด้านหลังเหมือนกัน อย่างนี้นะ กดให้เป็นรอย พับมาด้านหน้า แล้วก็สอดเข้าไปช่องตรงกลาง ช่องข้างบน เหนือ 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 เหนือตัวเนี้ย ตรงกลางระหว่าง ระหว่างกรวยกับกลีบนอกอันแรกอะค่ะ แล้วมันจะมาทะลุตรงกลางแบบนี้ เนี่ยนะ แล้วเราก็ดึง อ่ะ อ่ะ หมุน ด้านเราจะได้แบบนี้นะคะ ด้านถัดมาทำเหมือนกัน พับไปด้านหลัง กดให้เป็นรอย พับมาด้านหน้า แล้วก็สอดมันจะมาโผล่ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ต้องคอยสังเกต ได้แล้ว จากนั้นเส้นที่สองนะ พับมาด้านหลังนะคะ พับไปด้านหน้า แล้วก็พับลงมา ปลายสอดตรงนี้ ตัวนี้มันจะมาทะลุตรงกลาง แบบนี้กลีบที่สาม ด้านที่สามนะคะ พับไปด้านหลัง พับทำแบบนี้จนครบทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็สอด ถ้ามันสอดยากให้ใช้แหนบเลยนะคะ ให้ใช้แหนบช่วย บางทีมันจะสอดยาก อ่า เส้นด้านบน พับมาด้านหลัง จากนั้นก็สอด ด้านสุดท้ายด้านที่สี่นะคะ พับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับไปด้านหน้า จากนั้นเราจะสอด อ่ากลีบสุดท้ายพับมาด้านหลัง กลีบด้านบนนะคะ พับมาด้านหลัง พับไปด้านหน้า แล้วเราก็จะสอดตรงนี้ เราก็จะได้ดอกมาแล้ว เราจะมีริบบิ้นส่วนเกินนะคะ เราก็จะตัด ระวังอย่าให้โดนดอกมันนะ ตัวไหนที่เกินมาเราก็ตัดออกนะคะ นี่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้ชื่อว่าดอกรักในสายหมอกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ